สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะแหม่มก็จะมาทำขิงดองแบบญี่ปุ่นค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวราเมงยากิโซบะอะไรแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมสีแดงๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากขิงนะ นี่ขิงแล้วก็เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกให้สะอาดใช่ไหม ปอกเปลือกให้สะอาดล้างให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะหั่นมาเป็นเส้นอย่างนี้ค่ะ แหม่มจะทำอยู่ที่100กรัมนะคะ100กรัม ก็จะเริ่มจากใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการคลุกนะคะ ค่ะคลุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้10นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูขิงนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราหมักไว้10นาทีนะคะ เขาก็จะเหี่ยวแล้วแบบนี้เราก็จะล้างเอาเกลือออกนะคะ ค่ะขิงที่เราล้างเอาเกลือออกแล้วนะคะ แล้วก็มาทำแบบนี้นะ แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ500 วัตต์ 3 นาทีค่ะ ไม่ต้องเอาแรปคลุมแล้วนะคะ อันนี้วางไว้บนแรปแบบนี้ 500 วัตต์ 3 นาที ถ้าเพื่อนที่ไม่มีไมโครเวฟก็ลวกน้ำร้อนนะคะ ประมาณ40 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำที่ใช้ดองขิงกันนะคะ ก็จะใส่ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือนะคะ เกลือ 1 ช้อนชา อันนี้เป็นเกลือของ ฝรั่งเศสนะคะ เนี่ยดำปีเลย ไม่ขาวเหมือนเกลือบ้านเรานะคะ ความจริงแหม่มอยากหาเกลือเม็ด แต่ที่ญี่ปุ่นหาเกลือเม็ดมากยากมากก็เลยเนี่ย ไปซื้อมาของฝรั่งเศส เม็ดใหญ่สุดก็แค่นี้นะคะดำด้วย <laughs> แล้วก็ น้ำส้มนะคะ ความจริงเนี่ยต้องใช้น้ำส้มจากบ๊วยนะคะ น้ำส้มบ๊วย แต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่ไทยก็หาไม่ได้นะคะ ก็นี่ค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ค่ะ ตั้งไฟพอน้ำตาลละลายก็ ปิดไฟเลยนะคะ มาเทพักไว้ก่อน จากนั้นนะคะเราก็จะแต่งสีเนี่ยค่ะ สีผสมอาหารของญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนจะไม่แต่งสีก็ได้นะคะ รสชาติเขาก็จะไม่ได้เป็นสีแดง แต่เขาก็จะรสชาติเหมือนกันนะคะ ส่วนเพื่อนที่ถ้าใช้เป็นน้ำส้มดองบ๊วยนะคะ สีเขาก็จะแดง แดงธรรมชาตินะคะ แต่เราไม่มีตัวนั้นนะคะ เราก็ต้องแต่งสีนะคะ มันก็จะหยอดสีลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนดูนะคะว่าเราต้องการให้สีเนี่ยแดงขนาดไหนนะคะ ค่ะนี่ค่ะขิงนะคะ ที่เอาออกมาจากไมโครเวฟนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะแห้งๆ ค่ะ แล้วก็ใส่ไปในน้ำที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ทำง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คลุกๆ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีแล้ว ก็แช่ตู้เย็นนะคะ ไว้สัก1วันนะคะ ก็เอาออกมารับประทานได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน ค่ะ ขิงแดงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้1วันนะคะ นี่ค่ะ เวลาทานก็จะเคียงกับข้าวผัดก็ได้ ราเมงก็ได้ ยากิโซบะ หรือว่าข้าวหน้าเนื้อก็ได้นะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ แล้วก็วางไว้นี่เลยข้างๆแบบนี้นะคะ คลิปข้าวผัดตัวนี้แหม่มก็ทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เห็นไหมสีสวยๆเลย ค่ะ แล้วเราก็มีลูกค้ามารอแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูลูกค้าของแหม่มนะคะ มารอแล้ว จ้าเอ๋ อยากกินไหมลูก <laughs> ค่ะ ก็ยังไงถ้าอยากจะติดตามอาหารเมนูอื่นๆนะคะ ก็เข้าไปดูได้ใน YouTube Channel ของแหม่มนะคะ ถ้าจะพูดคุยกันก็เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยในกลุ่มนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ